จิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ป่าชุมชนบ้านห้วยจำปา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดรณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในกิจกรรม รวมใจปลูกต้นไม้ฟื้นฟูป่า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จิตอาสาพระราชทานและประชาชนรวมกว่า สามร้อย คน รวมกันปลูกกล้าไม้จำนวน สี่ร้อย ต้น อาทิ ต้นโมกมัน มะค่าโมง และยางนา ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เหมาะแก่การปลูกในพื้นที่ป่าดิบแล้ง ทนต่อทุกสภาวะ เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ฟื้นฟูพื้นที่ป่าในเขตป่าชุมชน ให้สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ในป่าชุมชนอย่างสมดุลและยั่งยืน อีกทั้งเพื่อสร้างความตระหนักรู้ สร้างจิตสำนึก และความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ ในการร่วมมือร่วมใจดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อันเป็นการสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนและส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน